สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายสินค้าหลุดจำนำและงานมือหนึ่ง ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เราทราบได้อย่างไรว่าเพชรแท้ พลอยแท้หรือทองกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีที่หนึ่งคือเข้าโรงจำนำ ทางโรงจำนำจะมีเครื่องตรวจสอบว่าสินค้าหรือเครื่องประดับของท่านเป็นของแท้หรือไม่ ของแท้เท่านั้นที่สามารถจำนำได้ วิธีที่สองคือเข้าร้านเพชรค่ะ ร้านเพชรจะมีเครื่องตรวจสอบว่าเพชรของท่านเป็นเพชรแท้หรือเพชรปลอมนะคะ ส่วนการเช็คพลอยจะมีสถาบันมากมายไว้ตรวจสอบว่า เป็นพลอยแท้หรือพลอยอะไรนะคะ หรือบางแห่งสามารถระบุที่มาของพลอยได้ด้วย สถาบันที่สามารถ cer พลอย สามารถ search ได้จาก Google นะคะ มีหลายสถาบัน แต่ทางร้านยินดี บริการ cer พลอยให้มีค่าใช้จ่าย หกร้อย บาทค่ะ ส่วนการเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ ตามห้างที่ที่มีร้านจิวเวลรี่มากๆ จะมีร้านรับเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ สามารถจะยิงแล้วอ่านออกมาได้ว่าเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นทองกี่เค ค่าใช้จ่ายหลักสิบค่ะ คุณลูกค้าสามารถตรวจสอบสินค้าว่า สินค้าที่ท่านได้รับตรงตามสเปคหรือไม่นะคะ หากตกสเปคทางร้านยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน เพราะทางร้านก็ได้รับการรับประกันสเปคจากแหล่งที่ซื้อมาจำหน่ายเช่นกันค่ะ รายละเอียดร้านคุณลูกค้าสามารถกดที่โปรไฟล์ ของร้านนะคะ ตามลูกศร เมื่อปรากฏรายละเอียดจะมีเบอร์โทรศัพท์และลิงก์ต่างๆ คุณลูกค้าสามารถแตะลิงก์เพื่อเข้าแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้ เช่น Facebook หรือ ไลน์ นะคะ ขณะนี้ ไลน์ Open Chat ห้องชมสินค้าของทางร้านขัดข้อง ทางร้านยังไม่สามารถสื่อสารกับคุณลูกค้าได้นะคะ หากใช้งานได้จะแจ้งให้ทราบเพื่อเรียนเชิญคุณลูกค้าเข้าชมสินค้าค่ะ ขณะนี้ชมสินค้าได้ทางเพจ Facebook และ YouTube นะคะ สั่งซื้อสินค้าได้ทาง ไลน์ Official และเพจ Facebook แตะลิงก์ในรายละเอียดเข้าร้านค้าได้เลยค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบเอ็ด รายการค่ะ ชิ้นแรกเป็นนาฬิกา Chopard นะคะ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามสิบจุดหนึ่ง กรัม ประดับด้วยเพชรบาเก็ต สี่ เม็ดนะคะ เม็ดละ ห้า ตังค์ รวม ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต และล้อมด้วยเพชรกุหลาบ สามสิบสอง เม็ดนะคะ และประดับด้วยเพชรกุหลาบ หนึ่ง เม็ดตรงตัวล็อก รวมเพชร ศูนย์จุดสามสาม กะรัตค่ะ สร้อยค่อนข้างสั้นนะคะ ยาว สิบห้าจุดห้า เซน ก็เหมาะกับผู้ที่ข้อมือเล็กนะคะ เป็นชิ้นงานที่สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีกล่องไม่มีใบนะคะ แต่รับประกันว่าเป็น Chopard แท้ค่ะ ราคา แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวล็อกจะตอก Chopard นะคะ เป็นงานที่สวยสมบูรณ์ชิ้นหนึ่งเลยค่ะ ด้านหลังจะตอกรหัสไว้แล้วก็มีปุ่มไว้ปรับเวลานะคะ แต่ว่าขณะนี้ปรับเวลาอัปเดตไว้แล้วค่ะ ชิ้นนี้เป็น งาน ประมาณมากกว่า หกสิบ ปีนะคะ เป็น Chopard รุ่น รุ่นหนึ่งที่ผ่านกาลเวลามายาวนานค่ะ ต่อไปเป็นแหวนอามิทิส เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สามจุดเก้า กรัม ประดับเพชรเม็ดละสามตังสี่เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัต แหวนเบอร์ สี่แปด ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ อามิทิสสีจะตามภาพเลยนะคะ จะเป็นม่วงอ่อนๆนะคะ เม็ดใหญ่ ประดับเพชรด้านข้างเป็นงานที่ เน้นพลอยค่ะ เน้นความสวยของตัวอามิทิสนะคะ งานโบราณบางยุคจะไม่ได้ใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ สร้อยคอทับทิมสยามทอง เก้าสิบ หนัก เก้าจุดสี่ กรัม สร้อยยาว สิบห้าจุดห้า นิ้ว ช่วงพลอยยาว สิบสาม เซน ระยะสูง สองจุดห้า เซน มีห่วงทดลดความยาว สองจุดห้า เซน ตะขอตัว เอส นะคะ ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นงานสวยน่ารักชิ้นหนึ่งนะคะ ด้วยลวดลาย ที่ใช้ความประณีตนะคะ ทำเป็นตัวดอก ดอกไม้เล็กๆเกาะกันนะคะ เป็นงานสวยหวานและพลอยทับทิมสยามทุกเม็ดเล่นแสงดีค่ะ สร้อยคอทับทิมสยามจี้เพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง เก้า เค หนัก ห้าจุดสอง กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ทับทิมสยาม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ระบบล็อกแบบตะขอเกี่ยวล็อก สร้อยยาว สิบแปด นิ้ว ช่วงพลอยยาว สี่ เซน ระยะสูง สอง เซน มีห่วงทดลดความยาว ห้า เซน ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดเจ็ดห้า กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สองตังยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่สวยนะคะ โดยใช้ทับทิมพม่าสีแดง อมชมพูหลังเบี้ย แล้วก็ประดับด้วยเพชรที่ขาวเล่นไฟดีนะคะ เป็นงานไซส์กลางๆนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ใส่ประดับเต็มใบหูค่ะ ต่างหูไพลินการงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดหกเก้า กรัม ประดับเพชรเม็ดละสองตังยี่สิบสี่เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่แปด กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณสูง หนึ่งจุดสี่ เซน ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ทั้งตัวไพลิน กาและเพชรนะคะ เล่นแสงล้อไฟดีค่ะ จี้เพชรชาแนล เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดสอง กรัม ประดับเพชร สามสิบ เม็ด รวม สอง กะรัต ระบบล็อกแบบเกี่ยวล็อก ก้านกลัดยาว สองจุดห้า เซน ชิ้นงานขนาดกว้าง สาม คูณสูง สองจุดห้า เซน ราคา สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชาแนลเป็นงานร่วมสมัยนะคะ เมื่อใช้กลัดก็จะดูมีความโมเดิร์น หากคุณลูกค้ามีต่างหูหรือสร้อยคออยู่แล้วก็ใส่รวมเซ็ตก็จะดูมีความลงตัว ชิ้นงานนี้เพชรขาวสวยเล่นแสงดีนะคะ แหวนบุษราคัม ล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สิบห้า ตัง สี่ เม็ด ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต และเพชรเม็ดละ ห้า ตัง สิบสอง เม็ด รวมทั้งชิ้นงานเพชร สิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต หน้างานขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปด คูณสูง สอง เซน บุษราคัมสีเหลือง สวยไม่ติดหมานะคะ เป็นพลอยที่สวยมาก แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ ชิ้นงานนี้สวยทั้งตัวพลอยเองแล้วก็เพชรที่ล้อมรอบเม็ดใหญ่นะคะ ขาวเพชรสะอาดเล่นไฟดีค่ะ เป็นงานที่สวยสมบูรณ์ชิ้นหนึ่งนะคะ แหวนเพชรชายทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบเอ็ดจุดสี่ กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สิบห้า ตัง เก้า เม็ด รวม หนึ่งจุดสามห้า กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ด ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่อวดเนื้อเพชรเต็มๆนะคะ เพชรแต่ละเม็ดก็ขาวสะอาด เจียระไนเล่นแสงดีนะคะ เป็นงานที่ใส่ ประดับนิ้วไว้ ทำงานหรือกรณีออกงานก็ได้ค่ะ แหวนหยินหยางประดับเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง เก้าเค หนัก เจ็ดจุดสองหก กรัม ประดับเพชร เม็ดละหนึ่งตังเจ็ดสิบเม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ประดับด้วยพลอยไพลิน บุษราคัม ทับทิม มรกต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่สวยดูสดใสนะคะ สัญลักษณ์หยินหยางแสดงถึงความสมดุลของพลังจักรวาลค่ะ แหวนไพลินซีลอนประดับเพชร เรือนทอง สิบแปดเค หนัก สี่จุดหกหก กรัม ประดับเพชร สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่หก กะรัต ไพลินซีลอนขนาด หนึ่งจุดห้าสาม กะรัต แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ไพลินซีลอนจะสี น้ำเงินอ่อนนะคะ ตัวเพชรก็เม็ดละประมาณ สาม ตังกว่าค่ะ เป็นชิ้นงานที่มีดีไซน์สวยนะคะ หากคุณลูกค้าชื่นชอบสินค้าชิ้นไหนสามารถ capture รูปภาพแล้วทักเข้ามาได้ที่ Line Official หรือทางเพจ Facebook นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ